สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเคยเห็น <laughs> อันนี้กันไหมคะก็คือ น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วเลยนะ ก็จะเป็นแป้งโรตี เฉยๆเลยนะ ไปซื้อมา7 บาทค่ะ กลิ่นหอมมาก หอมมากก็คือเราไปซื้อมาเอาไป10ก้อนละ7 บาทใช่ไหมถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องทอนเราบอกว่าไม่ต้องทอนก็ไม่เป็นไรค่ะเอาเปรียบลูกค้าไม่ได้ แป้งก็จะเป็นแบบนี้นะมันจะเฮ้ยมันลื่นๆหอมมากหอมเหมือนกันนะมัน แข็ง อยู่กับเพื่อนนะโอเค
โอ้ย
<laughs> กินได้ โอ้ กินได้นะเนี่ยเอามาเล่น ก็คือเนื้อมันเด็ดนี้เหมือนสลามมากๆเลย เหมือนสลามที่ทำจากสูตรแป้งแล้วมันแข็งนะคะ เราจะมาลองแผ่กัน แผ่ยังไงอะเขาแผ่กันยังไงอย่างนี้เหรอ เอาบางคนจะจับแปะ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 
เอาเนี้ยเอาใส่แล้วอ๋อ
ทำไมเขาทำได้เยอะจังอันนี้มันแข็งมากเลยนะคะ หรือเราต้องเอาบอแลกใส่ บอแลก อุ้ยใช่
นั้น
เอาบังบรเจอก็ต้องตีตีตีอย่างนี้เหรอโอ้ใช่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  แบะแผ่อย่างนี้หรือเปล่า ก็ตีตีตีปับปับ <laughs> มันแข็งจังเลยฮะ โอเคก็ได้อันยาวๆมาแล้วนะแล้วก็แผ่แบบนี้โอ้แผ่ เห็นไหม โอเค
หม่ำ
คือแผ่ได้บางมากเลยตรงเนี้ย ตีอย่างนี้ค่ะตีไปเรื่อยๆชึบชึบชึบ
มาม่า
โอ้โหมารวมกันอีก
โอ้ย
โอ้โห อยู่กับน้องแล้วก็อยู่กับเพื่อน
มาม่า
เห็นไหม
หม่ำยังไงที่หม่ำไม่เป็นอ่ะ
โอเค
พอแล้วนะเลิกหม่ำ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะก็แผ่ไปเลยแผ่ไปเรื่อยๆ ชึบ อ้าวขาด คือทำไม่เป็นนะ เป็นอย่างนี้นะเหมือนสลามมากๆเลยค่ะ อุ๊ย มีเสียงจิ้มนิดนึงด้วยแหละ จะกลิ่นมันก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ แอบมีเสียงจิ้มนะแต่ไม่ได้ยินหรอกนะในกล้อง
น่ะ ถ้าใช้แป้งมันทำมันจะได้เป็นแบบนี้เลย
เป็นโรตีเฉยๆ
เฮ้ย
โอเคนี่คือสลามสูตรไร้สารอันตรายกินได้ด้วยนะคะ
มาม่า
ไร้สารอันตรายจริงๆนะไปซื้อมาจากแม่ค้าโรตีอันละ7 บาท
มาม่า
บอกกันไปตั้งหลายครั้งนะ
มาม่า
โอเคค่ะวันนี้นะก็มาให้ดูแค่นี้จริงๆนะวันนี้เราก็ต้อง
ไม่ มาม่า
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะกับแป้งโรตีชู
มาม่า มาเมีย